เฮ้ยนั่นมังกรน่ะ เฮ้ยมังกรกำลังพ่นไฟเลย เฮ้ย น้องภพจะไปเล่นสะพานใช่ไหม อุ้ยน้องภพอยากไปเดินเล่นบนสะพานเหรอ กลัวล่วงแล้วดูทำท่าเดิน ไม่ร่วงหรอกน้องภพมันมีร่องไงแต่ว่ามันเดินได้เห็นไหม
หน่อยเดียวเองเห็นไหมปลาขย่มเท่าไหร่ก็ไม่ร่วงเห็นไหม
<laughs> เอ วิ่งละ <laughs> ระวังเดี๋ยวเจอร่องอีก <laughs> ไม่ตกหรอกลูกไม่ตกหรอกเดินได้ดูพี่ธัญญาเดินดินี่เห็นไหมเออวู้อากาศดีนะเนี่ย ปลาข้างล่างเต็มเลยเยอะแยะอ่ะ น่ากินจังเลย จะกินปลาเหรอลูกโอ้แมคโครแมคโครรีบรีบรีบนู่น เฮ้ยนั่นมังกรน่ะ เฮ้ย มังกรเหรอลูกโห โหมังกรพ่นไฟใส่น้ำเลยลูก เดี๋ยวน้องภพอ่ะจะคว้ามังกรกลับบ้านนะ คอยดูนะ เฮ้ย เฮ้ยน้องภพคว้ามังกรได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยชูสองนิ้วด้วยอ่ะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมังกรตัวเล็กน่ารักจังเลยโอ้ยอย่าอย่าอย่าทิ้งลงน้ำนะลูกเอามังกรกลับบ้านเลย
โอ้ยมังกรมาชูสองนิ้วด้วย
ชูสองนิ้วให้เย้ มังกรใจดีนี่หว่าน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยดีนะเนี่ยไม่ร่วงลงไปในร่องนะเย้